ต่อเนื่องมาดูกรณีของแสน SIRI นะครับเมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรง ก็ขยับขึ้นไปปิดตลาดที่ระดับสูงสุดของวันเลยนะครับที่บาท73สตางค์ หรือขึ้นไปราว 6.13% เมื่อวานก็ซื้อขายกันไป461ล้านบาท
ครับ
ทั้งนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องนะครับมาจากข่าวการเจรจาขายเชนโรงแรม The Standard International มูลค่ารวม355ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยกลมๆอยู่ที่ประมาณสัก 12,000 ล้านบาทโดยจะเป็นการจำหน่ายให้กับกลุ่ม Hyatt International Corporation โดยคาดว่าจะมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการทำธุรกรรมตรงนี้เข้ามามากกว่า 1,000 ล้านบาทในช่วงไตรมาส 3 นี้เอง ทางคุณอุทัย อุทัยแสงสุขกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสน SIRI ก็ระบุนะครับเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา Standard International Holdings ซึ่งแสน SIRI นั้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน 71% ก็ได้มีการเจรจาขายเชน
อือฮึ
โรงแรมเนี่ยให้กับกลุ่ม Hyatt ผู้ประกอบการโรงแรมระดับโลก ซึ่งหลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงตามสัญญาแล้วเนี่ย ทาง Hyatt จะมีการชำระค่าตอบแทน
ครับ ครับ
รวมอยู่ที่ประมาณ 12,000 ล้านบาท
นะครับนั่นถือว่าเป็นการเริ่มต้นในแง่ของทั้งหมดนี้นะครับแต่ว่าก็จะแบ่งเป็นค่าตอบแทนก้อนแรกก่อนนะครับ150 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือตกประมาณสัก 5,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีก185 ล้านบาทในหลังจากนี้นะครับแล้วก็สำหรับการเข้าลงทุนในแง่ของการซื้อกิจการของ Standard International ของ Grand Hyatt ในครั้งนี้นะครับในกลุ่ม Hyatt ในครั้งนี้ก็จะส่งผลดีและก็สร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับตัวของแสน SIRI เป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่า Hyatt เองนะฮะมีโครงสร้างพื้นฐานที่เข้มแข็งทั่วโลกโดยเฉพาะโปรแกรมสมาชิก World of Hyatt นะครับที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ property ของในส่วนของแสน SIRI นะครับเนื่องจากว่าดีลนี้นะครับเป็นการซื้อขายกำลังเกิดขึ้นนี้นะฮะแสน SIRI ยังเป็นเจ้าของ สินทรัพย์หรือว่า property ทั้งหมด 5 แห่งไม่ว่าจะเป็นตัวของ ในกลุ่มของ The Standard นะครับ
หัวหิน
หัวหินนะครับแล้ว ก็
The Standard Residence หัวหิน
ครับ
มี The Perry หัวหิน
ครับ
The Perry เขาใหญ่ แล้วก็ The Manor
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วน asset ที่อยู่ในส่วนที่มีการขายเชนให้กับตัวของ Hyatt ไปนะครับขณะเดียวกันฮะในแง่ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็มีการประเมินนะครับว่าการขายเชนโรงแรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นผลบวกกับแสน SIRI นะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา The Standard นะฮะดำเนินธุรกิจขาดทุนมาประมาณปีละ400ล้านบาทนะครับดังนั้นการขายเชนตรงนี้ออกไปก็จะช่วยเพิ่มกำไรในช่วงของปี2017ให้กับแสน SIRI นะครับได้ราวประมาณสัก200ถึง300ล้านบาทและก็ยังมีการกำหนดคำแนะนำซื้อนะครับในแง่ของแสน SIRI นะฮะเป็นลักษณะของการซื้อเก็งกำไรนะครับให้ราคาพื้นฐานไว้ที่2บาท10สตางค์ถ้าดูจากราคาณเมื่อวานก็ยังมีอัพไซด์อยู่ถึง 21% ด้วยกันนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับก็มองว่าดีลนี้เนี่ยก็จะเป็นบวกกับตัวของแสน SIRI เช่นกัน
ครับ
เนื่องจากไม่ต้องมีการรับรู้ผลขาดทุนนะครับจาก The Standard โดยคาดว่าจะสามารถบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาได้ในช่วงไตรมาส 3 นี้ โดยที่กรุงศรีก็เลือกแสน SIRI เป็น top pick นะฮะสำหรับปี 2568 โดยยังคงคำแนะนำซื้อด้วยมูลค่าพื้นฐาน 2 บาท 20 สตางค์ต่อหุ้น ก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ราว 27% นอกเหนือจากนี้มีทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ที่ประเมินตัวกำไรพิเศษที่เกิดขึ้นจากการจำหน่ายเงินลงทุน ครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านบาท รวมถึงจะยังมีกระแสเงินสดรับเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางแสน SIRI ก็จะสามารถนำไปขยายงานต่อ รวมถึงนำไปทำการชำระหนี้ได้ ยังคงคำแนะนำซื้อหุ้นแสน SIRI นะครับราคาเป้าหมาย 2 บาท 6 สตางค์
อือฮึ
upside จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 19 บาทด้วยกัน
อือฮึ
โดยสรุปดีลนี้
ครับ
แสน SIRI เป็นเจ้าของ chain เดิมในสัดส่วนประมาณ
ฮะ
71% ก็จะมีการจำหน่าย chain เนี่ยให้กับทาง Hyatt ไป
อือฮึ
แสน SIRI ยังคงเป็นเจ้าของสถานที่อยู่
ครับ
นะฮะแต่ก็ด้วยเงื่อนไขทางธุรกรรม ทางแสน SIRI เองก็ต้องมีการว่าจ้างกลุ่ม Hyatt ให้เอา
อือฮึ
เชน
อือฮึ
The Standard ตรงนี้หรือ Standard International นะฮะเข้ามาบริหารจัดการต่อในตัวของโครงการ
อืม
นะฮะแต่ก็ที่สำคัญคือแสน SIRI เองเขาจะได้รับกระแสเงินสด
ครับ
ตรงนี้ไปหมื่นกว่าล้านประมาณสัก 12,000 ล้าน
อืม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีกำไรพิเศษตรงนี้น่าสนใจเขาจะดำเนินการอย่างไรหรือเปล่า
อา <chuckles> เออใช่
กับกำไรพิเศษตรงนี้เพราะเรื่องของกระแสเงินสดที่ได้มาจากการจำหน่ายเงินลงทุนเนี่ย
ครับ อือฮึ
นะฮะ ก็เอามาเป็นเงินหมุนเวียนเอาไปทำการชำระคืนหนี้เอาไปใช้เป็นฐานทุนในการขยายโครงการอื่นๆในอนาคตว่ากันไปแต่มันจะมีส่วนที่เป็นกำไรพิเศษที่งอกขึ้นมา
ครับ อา ครับ อืมครับ
ตรงนี้เขาจะมีการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินปันผลพิเศษหรือไม่ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนนะฮะสำหรับประเด็นของแสน SIRI ครับ
อืมนะครับแหมราคาวันนี้ก็ดูอาจจะย่อตัวลงไปบ้างนะครับเนื่องจากว่าขึ้นมาแรงเมื่อวานนี้เกือบๆ 7%เลยทีเดียวนะครับ